ฮะ
ย่างหน่อย ให้คอยสตาร์ทรถให้เจ้ายังดี ก็นี่ เมื่อกี้เอาไหมเจ้า โอ้
เดี๋ยว
เอาใจยากไว้รถเจ้านี่
โอ้ย
ดูทางพามามารถวิบาก
เดี๋ยวเบิ่งดู
เป็นยัง
โอ้ไข่
ใครบ่
เออ โอ้ยคุณน่ะ
หืม
มีปกเปกปกเปก
พอยังเยกวะนี่ พอยัง
อ๋อทั้งนี้ครับ
โอ้เสียนเสียบแกเดียวเลยเด้อ โอ้
สายน้ำโขงกันฝั่งไทยลาวทอดยาวเป็นสาย แม่โขงจะไหลหลังคอยหล่อเลี้ยงสองฝั่งเปรียบเสมือนดวงใจ
ข้าขอยบูใหญ่อีกแหละ ส่งก็ยาวก็ได้ใส่มานำ ปกบ้านเจ้าสิบ่พาบูเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับผม อุ้มลี่อภินันท์ครับผมทักทายกับพี่กับน้องนะครับผมหลังจากไม่ได้เจอกันตั้งแต่ปีกายนะครับผมพี่น้องเนาะ ไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้ว นะครับ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับผม โอ้ไม่ได้ใส่ส่งขายาวมาพี่น้อง ย่างหมูปลาหนามมา มื้อนี้สิพามาหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ มาเบิ่งมาชมการหาอาหารระดับ ชั้นสูงนะครับผมพี่น้องครับ อาหารชั้นสูงนะครับผู้จังหนึ่งนี่บ่ได้กินเด้ผู้จังหนึ่งนี่ นะครับผม คน แบบว่าคนไข้แน่จังสิได้กินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าครับพี่น้องครับ น้ำมันนี่เป็นตาสั่งตาสั่ง มันส่งคนนี้ ไม่ได้เตรียมตัวครับพี่น้อง มากับผู้บ่าว ทางฝั่งซ้าย นะครับ กำลัง ทำลาเพิ่นโสดว่าซั่น <laughs> ข้อไม้ป้ายแดง กับ ช่างเสงนะครับ มือแง่ระดับ มือหนึ่งค่าปัดหมดแดงนะครับ <laughs> แง่มือหนึ่ง อันนี้ก็มา ที่ป่าข้างโรงงานนะครับ มาหาแง่ไข่มดแดงครับผมพี่น้องครับ มาหากินไซไก่ดอก ย่างอยู่แถวโรงงานนี่แหละครับ นี่โรงงานเราก็อยู่ ในเขตท่าบ่อนะครับผมพี่น้องหนองคายนะครับ เปิดเพลงกันยองยองอยู่ทั้งฝุ่นละใส่ใหม่กันแง้ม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 อยู่นะครับ ก็
บ่มีไข่เสีย
หาย่างเลาะเบิ่งไข่มดแดงครับผมมื้อนี้ครับเป็นจังไดเป็นตะคือบ่นะครับ เอาติดตามกันครับพี่น้องครับ
ที่มีห้างวะ
ห้างเว้นแล้วบ่ เจ้ามาแง่เอาก่อนแหละไปอยู่โคราช บ่กี่มื้อ อุตส่าห์เลี้ยงไว้แบบดีได้พี่น้อง วิธีการเลี้ยงเขาก็เอาเอ็มลอยให้มดแดงกิน นะครับ แต่ว่าได้ยินว่าหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มีคนมาแง่เอาก่อนแหละโอ้เสียดายครับว่ามีคนอยู่โรงงานนะครับไม่ใครเห็น
ไปพุ่นเข้า
บ่ไหวบ่ไหวช่วงนี้ ไข่มดแดงกำลังราคาขึ้นครับวันโลละ600-700พุ่นบ่พี่น้องเอ้ยนะครับ เอา มาบ่เป็นหลาให้บอกว่านอนเฝ้าเอา ครับพี่น้องนะครับผม หลังจากที่เฮาหาอยู่รอบโรงงานบ่ได้แล้วนะครับผม เฮาก็สิออกเดินทาง เพื่อว่าสิไป หาอยู่ป่าข้างนอกนะครับผม ในรอบๆโรงงานนี่มันบ่ไข่นะครับพี่น้องมันไข่แต่มันเป็นจังได๋มันเป็นจังซี่ นะครับมันยังบ่ตึงเห็นบ่ นะครับเป็นประมาณนี้ล่ะ มันบ่พอสิเฮ็ดแนวกินนะครับพี่น้องเฮาก็เลยว่าสิพากัน ออกไปหาแหน่อยู่พุ่นละแถวหนองแถว บึงแถวพุ่นนะครับ เดี๋ยวเฮาจังไปพร้อมกันเลยนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ป้องกันนะครับผม <laughs> เตรียมพร้อมแล้วเมื่อกี้นะใส่กางเกงขาสั้นนะครับผมเสื้อแขนสั้น มันคือบ่พร้อมนะครับผม อ่ะพร้อมแล้วบัดที่นี่ อันนี้เอาไว้เพิ่นซะเนาะ เอามาถ่ายมันคือไปแบบนี้แหละนะครับผมไปกันเลยครับ เสียวขั้นนี่มาไป
เออ
โอ้ย
ครับนี่แหละครับยังไงก็แดง
แล้ว
ฮะ
ย่างหน่อย ให้คอยสตาร์ทรถให้เจ้ายังดี จอดข้างทางให้การหลักวะนี่ เฮ้ยติดง่ายอยู่ด้วยนี่ นะ
เติมลมก่อนครับ
สิเติมลมอีกโอ้
ครับ
ยางลมก็มีจอดทิมจักปีแล้วนี่แต่พี่ไก่ผมนี่
แต่พี่กายนี่เหรอ
เนาะ บุกเบิกเสียเนาะ
ที่จริงไปเฮ็ดมันดีๆมันก็ดีๆอยู่แหละเราหักม้างของค่อยออกซื่อๆ
แน่เจ้าไม่ได้เป็นผู้มั่งออกบ่
นี่น่ะแล้วว่าค่อยไปดูเราก็เลยม้างออก
อ้าวว่าเมียไปเลาะ ว่าเมียไปดูไม่มั่งออก ให้ตัวเราบ่ถอดหล่อออกน้ำ
ว่ามันห้างมันจะให้ค่อยไปได้ให้ไปค่อยไปเวียกได้เลย
ไอ้ เด็กจมแล้วส่งสิได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้ นี่น้ำมันบ่บูล่ะ เอาละ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนขอเงินเนี่ยจัก20
เย้
บาทก่อน
ยบ่ยังหยังจักอย่างเนาะไป
ปิดไว้จักก่อน ไปเติมน้ำมันก่อนเด้อเดี๋ยวไข่จะมารับเป็นไงไข่มดแดงอยู่ครับ
เกือบตาย มาขี่เอาไหมเจ้า โอ้
ขี่เอา
เอาใจยากไว้รถเจ้านี่
โอ้ย
เอาเขาจะถือให้
มันเบิ้ล มันเบิ้ลอย่างเดียว
โอ้ โอ้เกือบยังตะเสือ ป้าขอลงโทษทีว่าแดนข้างหน้าลงงานลงได้ก็บ่ลง เอาไปเฮาเขาเจ้าสิมาหายเฮา ไปแล้วพี่น้อง ดูทางพามารถวิบาก เอาหมุนไป หมุนไป โอ้ขากลับขึ้นทางดีๆเนี่ยเด้อ เพิ่งทางแน่ล่ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ่ะพี่น้อง
โยไว้สวัสดีรอบนี้นะจ๊ะ ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไม่ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แรง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามเท มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง
สาวโค
พวกก็เกิกรังจับตัวจนหัวแดง พิกอัพคันโกโตโยต้าขับมาแซง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขาโอเค number one เยอะเยอะ
เฮ้ยอีทีบ่ อีทีบ่ คนสิว่าหายบ่
แล้ว
ฮะ
หายแล้ว
ว่า
เดี๋ยวหักข้างของเราไปเห็น
ว่า แม่นอยู่บ่ยัน แม่นอยู่บ่ วันแห่งความรักตัวมื้อนี้ เบิ่งดีแล้วบ่
เอาคือบ่เห็นว่ามือน่ะคอยคือเห็นว่ะ
มันเพิ่นมาเอาไปแล้วบ่ วันแห่งความรักเด้อพี่น้อง อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง มีคนมาเอาแล้วมั้ง
เอาไป ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆ
<laughs>
ให้รถไทยโอ่งมือนี่
ที่
ง่วงงาม โอ้ง่วงงามนั่นละพอ
แย่ลูกแดง
แหมไข่มดแดง พ่อใหญ่ รุ่นนั้นพอได้นะพ่อใหญ่
นี่ไงไข่มดแดงถามฮอตง่วงมาที
นั่นน่ะ ฮะ
มันสิล่มได้น่ะ
ล้ม
70
ฮะ
70
ฮอดบ่
ฮอด
ฮะ
สองตัว
ก็นั่นน่ะ
เออ
70
เออไม่น่าของไม่น่า แม่ใครแล้ว
ขึ้น ไข่แล้ววะหั่นน่ะ
ใครเพิ่งตัวแล้ว
ไข่มันคือโตแล้วบ่ไข่ได้อีกเดือนแล้ว
แม่น อันนั้นได้2 เดือนตัวนี้ผมก็ได้เดือน ตั้งชื่อมา
ตั้งซื้อมา คู่นะบ่
คู่นั่นตั้งชื่อมา
ซื้อมันแต่น้อยพุ่นบ่ครับ
หัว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 
ซื้อมาผมก็ได้เดือน2 เดือนนี่แหละ
ซื้อมา45 50 คู่หนึ่งอันตัวหนึ่งน่ะ
ว่า 65แล้วแต่ละตัว ขาย70
มาสมทบกัน ซื้องัวกันครับ
ไอ้เงี้ยไข่มดแดง เอาเงินมาซื้องัวเพิ่นน่ะ <laughs> ว่าเสียงหยังก็สวดสวดสวด
เสียงที่ผมฟังคนเนี่ย
<laughs> โอ้มันหลังขอแดงไปแล้วบ่เนาะ เอ้ย
ห้อยห้อยห้อยตำรวจจับเด้ ตำรวจจับเด้ มาลำมาลอยแล้วนี่ เขาไปได้บ่วะทั้งมักไงหนึ่งเสีย คุณน่ะเสีย
ฮะ ครับ ได้ไหม
มาได้
อ่ะหมายนี้นะครับ โอ้ ตายละ ข้อข่อยแดงแท้ๆมันแดงนี่ มันบ่เห็นอยู่ไส
ได้ทองหั่ง มันไข่เรียบร้อยแล้วนั่น
เอาหันบ่ โอ้ตกใส่หัวเจ้าของซะเนาะ โอ้ ดับเซียนเขาเฮ็ดกันครับ บ่ถึง
ถึงอยู่ครับ
อยู่บ่ ถึงกับเราขาวตัว ยับขึ้นไปอีก
เดี๋ยวเบิ่งดู
เป็นยัง
โอ้ไข่
ใครบ่ นี่ดีนี่
โอ้ยคุณน่ะ
หืม
คูปกเปกปกเปก
เป็กเป็กบนใบใหม่บ่
บอ ตั้งไข่นี่
ไข่นี่บ่
ครับ
ไอ้ดีนี่
ลีนี่แหละ
อีดีอีล้อนี่บ่ยังนี่
ลีล้อนี่แหละคุณ
กระดอกกระเดี่ยอยู่บ่
โอ้
โอ้ยบ่ทันได้เสียดอกทันได้เอาลงมาให้เบิ่ง
โอ้ยังบ่เสือมันบ่ออกเขา คือสาวสั่นพวกนี้
น่ะวางจะขึ้นไปอีก แม่นอยู่บ่เป็นตัวกันบ่เนาะเซียนเนาะ เอาแง่เข้าไป ระดับเซียนนะครับเซียนแง่นี่นะครับ โอ้หมด
โอ้
เมียเราบ่ปลาหย่อนแล้วแง่เก่งนะครับพี่น้องครับ <laughs> งานอยู่บ่
<laughs> เมียบ่ป๋านั่นไง เก่งไงล่ะครับ
<laughs> เอา เจ้าเขา ทำแล้ว
โอ้เจ้าบ่เสือผมว่าปุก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 
โอ้
โอ้ขึ้นได้เด้ต้นนี่ ไปขึ้นไปแง่ก่อนเด้อ ขึ้นไปต้นน่ะก่อน
มันขึ้นง่ายอยู่
ขึ้นง่ายอยู่ขึ้นไปใส่หัน
แต่เบิ่งดูมันแม่นอีหลีหรือตัวกันเนี่ยนี่
โอ้ย ตัวอยู่บ่ครับ มันจะไข่ปลายครับ
ฮะ
โอ้ยเว้า คือคูยาวๆโมเมนต์ตัวนี่
ไหนมองมันฟูลง
นี่นะ มันได้ไข่ผัก
เอออันนั้นว่าคูยาวๆ
เอาคูตัวนี้ เห็นว่านี่ห้อยมันคูอ่ะ
เออ เอาก้อยเขาแล้วหมดก้อยเขาแล้ว เอาละบ่ ได้ละคน นะ
ฮะ
ออดเข้าไปเลยพี่น้อง ระดับเซียน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับเอา <laughs> จับดีๆเด้อ จะได้เอิ้นวีบอมาสักก่อนอยู่บ่นี่ โอ้ คือบ่ คือกันบ่ ก็คือกับปล่อยไว้สักก่อน แน่คาราบอยยังคุ้มสันมันอีกอยู่ ยอมแพ้ง่ายๆระดับเซียนนี่ ลงมาครับลงมาลงมา
เอายามาพันสิหัวกัน
พอยังเยกวะนี่
ฮะ
พอยัง
พ่อมั่งมีหมูครับ
โอ้เซียน เซียนตาดีครับ เซียนยังเอาเบิดบัดที่นี่ <laughs> ไรสิป้าหมดแดงเข้าไปบัดที่นี่เอา ตายละ ได้กอกยามวนหนึ่งเอา โอ้มันสิผ้าเจ้าฮักลงหันอยู่ ต่อใหม่เด้อเสียบแก่เดียเลยเด้อ โอ้ เอาละบัดที่นี่ โอ้บินพึ่งออกละบัดที่นี่พี่น้อง โอ้หักเอาเลยเว้ย
พี่น้องทั้งมีหมูครับพี่น้อง
ว้า โอ
บ่ได้หมูแดงเขามีหมูครับ
้ ได้มิมเลย ตาดีไปเสียนแนมหาห้างมดแดงเห็นห้างมิม
หัวน้ำกันตึงครับเนี่ยหัวน้ำโอ้หุ่น หุ่น
<laughs> โธ่พี่น้อง โอ้ ดับเสียน <laughs> ปีนขึ้นไปหักเอาเลย โอ้แน่นอนเนี่ยมาตรฐานอีกแล้ว <laughs> มันคอยลากล้อมันจะผีคนได้พี่น้อง <laughs> จอดห้างมีมา โอ้ย ตายละ
มาใส่นี่ก็ใส่ถุงไปเลยครับในตอนนี้ครับ <laughs> ใส่ถุงบ่ได้หมดแดงก็เอาหั่งมีเมื่อ <laughs> เอาเมื่อ เพื่อไว้ว่าผู้เฒ่าเพิ่นจักดองยากินเหล้า เพราะได้ยาสู้กำลังผู้เฒ่าครับ บ่แม่นว่าจะกินเหล้าเมายาได้เอาไปเมื่อตอนผู้เฒ่ากินกับข้าวก็แซ่บครับ นี่เอาเขานี่ครับ เมื่อตอนพ่อตามานครับ พ่อตามานเรามาครับเนี่ย ไปหาแหน่ไข่มดแดงต่อแล้วครับอันนี้ ไปก่อนเด้อครับเด้อโอ้ยลืมฮอดแม่สาวได้นั่นแหละครับบ้านนี้ตอนนี้ลืมฮอดอัน ไม่แหน่ไข่มดแดงครับกลับขึ้นไปเอาก่อนเด้อครับเด้อ
โอ้เสียนข่อย มาสร้างว่าไม่เห็นข้องกับปอมานำเนาะ ไม่เลยครับพี่น้องครับ อ้าว รถเข้ามาบ่ได้ ยางได้บัดที่นี่ <laughs> เสียนข่อยเสียนข่อยพายางแล้ว โอ้ย ว่ามันสมอยู่ดอก สมกับโลละ700-800อยู่ แต่สิหายากปะนี่ มาพี่น้องเนาะ <laughs> มันสมอยู่ดอกกับราคาโลละ600-700-800หาหยุ่งหายาก ไปจอดหน้าไผเขาเจ้ากับแพง เขาเจ้าก็ว่าเอาไว้แง่อยู่เด้อครับว่าซั่น <laughs> โอ้ เอาได้เอาได้เอาอีกแล้วบ่
ตอนนี้เอามันก็กำลังเอาหมักแตงครับ <laughs> พ่อหมักแตงเพิ่นก็เลยว่าสิหลักหมักแตงเพิ่นครับตอนนี้
วันแห่งความรักอีหลี
<laughs> แห่งความรักมาวันนี้วัน14แห่งความรักมื้อนี้ก็สิมาหลักอีกครับมื้อนี้ <laughs> จักสิวันแล้วมันใจมันหลักมากเลยใจมันสั่งมากครับ ก็เลยเอาครับบ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งมาฝากลูกกับเมียครับ เมื่อเมียลูกกับเมียก็สิหายคันบ่ได้แย่บ่ได้ไข่มดแดงครับ ก็เลยสิขอตอนนี้แหละครับเฮ็ดจังไดล่ะครับว่าสละ <laughs> นี่นะเนี่ยครับได้สามหมากเพื่อได้มาตอนลูกกับเมียครับ
เบิดความสิเว้า
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้อง
แกคือไปตัดหญ้าอยู่พุ่นแล้วพุ่นเจ้าของกับเจ้าไป
เพื่อน เจ้าของคนตัดหญ้าคุณเพ้อบ่ได้ <laughs> แถวเบิ่งดูแง่10ก็หั่งเหรอ
10 กว่าครั้งเขาก็ได้ซ้ำนี่ครับ
เบิ่งใครดู
ของแม่ไข่มดแดงก็ได้
ตะไคร่ปลายมันพี่น้อง
ไม่ใช่ไข่ผากครับ
โอ้ย เอา <laughs> ไอ้ท่าได้พอแนวรักข้างหน้า